J S V, J S V, J S V is a wonderful world. J S V, J S V, J S V on a colorful day.
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูตองนะคะ วันนี้คุณครูตองจะพาเด็กๆมาทำปฏิทินประจำเดือนเกิดค่ะ ก่อนที่เด็กๆจะไปทำกันนั้น เรามาดูวัสดุอุปกรณ์กันเลยค่ะ อ่า ชิ้นแรกนะคะ เป็นกระดาษค่ะ กระดาษแข็งก็ได้นะคะ หรือจะเป็นกระดาษ เอ สี่ ก็ได้ค่ะ ต่อไปเป็นดินสอนะคะ นี่เป็นดินสอค่ะ กรรไกรค่ะ ไม้บรรทัดค่ะ สำคัญมากๆเลยนะคะ สีค่ะ แล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งอะไรก็ได้ที่เด็กๆมีนะคะ อ่า แนะนำอุปกรณ์กันเสร็จแล้วเราไปทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ครูตองจะวาดเป็นคัพเค้กค่ะ อ่า ปฏิทินเดือนเกิดของคุณครูตอง ครูตองจะทำเป็นขนมคัพเค้กนะคะ เพราะคุณครูตองชอบทานมาก อ่า เด็กๆอยากทำเป็นอะไรเด็กๆทำเลยนะคะ อ่า ครูตองวาดคัพเค้กได้ละ อ่า ต่อไปครูตองจะตกแต่งเป็นผลไม้ ถ้าเด็กๆอยากวาดเป็นการ์ตูนอะไรเด็กๆสามารถวาดได้เลยนะคะ ครูตองเกิดเดือนมิถุนายน ครูตองเป็นเดือนหกนะคะ หก อ่า ครูตองจะวาดเขียนลงไปตรงนี้ J U N E อ่า นี่เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ ครูตองจะตีตารางเดือนเกิดนะคะ ขั้นตอนแรกจะตีตารางเป็นวันก่อนนะคะ อ่า วิธีการจับไม้บรรทัดให้เด็กๆจับให้มั่นนะคะ ห้ามไม้บรรทัดห้ามเลื่อนแบบนี้นะ ต้องจับให้มั่นแล้ว จับดินสอขีดลงไปค่ะ นี่ ครูตองจะตีตารางวันก่อนนะคะ หนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวันนะคะ เด็กๆ ต้องนับก่อน อ่าได้ครบเจ็ดวันแล้วนะคะ อ่า ตีตารางสวยๆโอเค อ่าวันแรกวันอาทิตย์ อันที่สองวันจันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ แล้วก็เสาร์นะคะ ถ้าเด็กๆได้ตารางวันแบบนี้เสร็จแล้ว ให้เด็กๆไปดูวันนะคะ ปี สองพันสิบเอ็ด นะคะเด็กๆ ครูตองก็ดูมาแล้วนะคะว่าปี สองพันสิบเอ็ด วันเกิดในเดือนมิถุนายนของครูตองเป็นวันอะไร อ่ามิถุนายนนะคะมีสามสิบวันนะคะสิ้นสุดที่วันพุธอ่าครูตองเกิด วันที่ยี่สิบหกมิถุนาครูตองก็จะวงกลมตรงนี้ไว้อ่ายี่สิบหกมิถุนาเสร็จแล้วนะคะได้ตารางแบบนี้เสร็จแล้วครูตองก็จะมาตกแต่งคัพเค้กของครูตองอ่า ให้สวยงามนะคะ แล้วเราจะไปลงหมึกดำกันโอเค ต่อไปเสร็จแล้วครูตองก็จะเอาปากกาเคมีนะคะอันนี้ มาลงเลยค่ะ เขียนตามรอยที่เด็กๆร่างไว้เลยนะ ตีตารางไว้เด็กๆก็ขีดตามได้เลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ อ่ะ ต่อไปครูตองก็จะตกแต่งก่อน ก่อนที่จะระบายสีให้สวยงาม ต่อไปนะคะก็จะเป็นการ ตกแต่งนะคะ ถ้าเด็กๆไม่อยากระบายสีเด็กๆก็สามารถนำอุปกรณ์ที่เด็กมีหรือเป็นแบบเนี่ย เป็นแบบที่ติดฟุ้งฟิ้งที่เด็กๆเตรียมมันคริสต์มาสไว้แล้วไม่ได้ใช้เอามาติดได้นะคะ แต่อันนี้ครูตองจะพาเด็กๆระบายสีก่อน ที่สำคัญเด็กๆอย่าลืมตกแต่ง วันเกิดในเดือนตัวเองด้วยนะคะ เด็กๆจะได้รู้ว่าเด็กๆเกิดเดือนไหนวันอะไรนะคะ ครูตองก็ตกแต่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะครูตองก็จะพาเด็กๆตัดค่ะ ตัดตามที่เด็กๆวาดเลยนะคะ เวลาเด็กๆใช้กรรไกรเด็กๆระมัดระวังด้วยนะคะ อ่า เสร็จแล้วค่ะ น่ารักไหมคะเด็กๆ อ่า ปฏิทินประจำเดือนเกิดของครูตองก็เสร็จแล้วนะคะ อ่า ก่อนจะจบคลิปนะคะ ครูตองมีกิจกรรมมาให้เด็กๆทำนะคะ กิจกรรมนั้นก็คือ ปฏิทินประจำเดือนเกิดนั่นเองค่ะ ให้เด็กๆไปทำปฏิทินประจำเดือนเกิดของตนเองมานะคะ แล้ววงกลมวันเกิดของตนเองมาด้วยนะคะ ทำให้น่ารักแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวครูตองจะรอชมผลงานนะ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย